่านประโยคคาวาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานไปกรรมฐานสมาทา,า,านสินแล้วในโอกาสต่อน,นี้ไปก็จะขอแนะนำท่านทั้งหลายให้ปฏิบัติในกรรมฐานด้าน พระพระสกิทาคามีสำหรับเรื่องราวของพระโสดาบันก็คิดว่าท่านทั้งหลายคงจะมีความเข้าใจแล้วก็คงจะปฏิบัติได้เพราะเป็นของไม่อยากนักแต่ขอย้ำอีกนิดหนึ่งว่าพระโสดาบันนี้ ยังตัดจีเลสไม่หมดเป็นได้เพียงว,ว่าผู้เข้าถึงพระรัตนตรยัยมีศีลบริสุทธิ์และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์แต่เรื่องที่จะน่าสังเกตมีอยู่นิดหนึ่งท่านที่มีอารมณ์เข้าถึงบาโสดาบันตอนนี้จิตมักจะนิยม คำว่าธรรมดาอยู่เสมอในคำว่าธรรมดาก็หมายความว่าเขาจะดา่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเขาจะสนเริญความสะเทือนใจสำหรับท่านที่เป็นสุพโสรดาบ,บันนี่มีน้อยเต็มทีถ้าจะเทียบกับอารมณ์ของปุถุชนคนหนานแน่นไปด้วยกิเลสความวันไหวประเภทนั้นไม่มี นียก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโสดาบันไม่เป็นหมกบุคคลที่ถือโมกคคลตื่นข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ก็คือกว่าที่นั่นดีก็คือกันว่าทิ่นี่ดีพระโสดาบันไม่มีอารมณ์อย่างนั้นมีความมั่นคงอยู่ในข้อวัดปฏิบัติ ที่ตนปฏิบัติได้แล้วแล้วก็มีความมั่นคงในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเบอร์โซดาบันจะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าความดีหรือความชั่วคนที่จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้เพียงใดนั่นมันขึ้นอยู่แค่ตัวเอง ไม่ใช่ว่าผลใหญ่จะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ความจริงครูบาอาจารย์มีความสําคัญท่านเป็นคนไม่อกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ก็จริงแหละแต่แต่ว่ามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนมันหมายความว่าเราจะดีหรือว่าเราจะชั่ว มันอยู่ที่ตัวของเราถ้าครูบาาจารย์สอนมันแล้วเราไม่ปฏิบัติตามผลมันก็ไม่มีโกหินอนนาโธโรรติยาข้อน,นี้หมายความว่าคนอื่นบุคคลเล่าใครเป็นที่จะเป็นที่พึ่งไใดอทาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนของเราดีแล้วไซนาทังลาปฏิทุนลพัง เราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นพึ่งหาได้โดยยากตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดไวน้นี้พระโสดาบันมีความยึดมัน่นด้วยมีความรู้สึกว่าเราจะดีหรือไม่ดีครูท่้นสอนมาแล้วพระพุทธเจ้าท่านสอนมาแล้ว พระอริยสงฆ์ท่านหลายสอนเรามาแล้วถ้าหากว่าเราไม่ประพฤติปฏิบัติตามเราก็ดีไม่ได้ฉะนั้นความดีหรือความไม่ดีมันอยู่ที่เราเป็นสำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ที่สำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน,น้นสำนักไหนไหนก็ไม่มีความสำคัญถ้าเราไม่ดี นี่จำพมบาเลเียนี่ไว้สำหรับท่านที่เข้าถึงความเป็นประสงดาบันคือเป็นพระริยเจ้าขันตนท่านจะมีความมั่นคงในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ดิ้นไม่รนนี่ผมไม่ได้กันท่านนะไม่ได้กันพวกท่านว่าท่านจะไปทางไหนนะผมห้ามไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่เคยห้ามใคร ในพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันกันจริงๆต่อไปนี้อารมณ์จะต้องใช้หนักกว่าเดิมสักนิดหนึ่งเพราะว่าการจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสกิทาคามีเราเริ่มเดินจุดตัวหาพระสกิทาคามีอย่างนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาคามีมัก พระส a k d า t าม k ม m i e ต้องใช้อารมณ์เพิ่มอารมณ์เพิ่มที่เราจะพึงใช้ก็คือหนึ่งอสุปกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐานสองปรมิหารสี่สอะไรดีละ่ะสองพรหมิหารสี่และสามจากานุสติกรรมฐาน แล้วก็สี่ร่วมด้วยกายคตาอนสติจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ระยะก้าวขึ้นไปหาจุดใหม่ก็จะต้องนั่งไล่เบี้ยกันทีละน,ละน้อยละน้อยเพื่อความเข้าใจของพวกท่านตั้งนี้เขาเพราะอะไรก็ต้องขออภยัยดีบางท่านอาจจะคิดว่าแม้พูดอย่างนี้นี่ดูถูกเราเกินไป <c oughs> โดยความจริงแล้วความพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะดูถูกดูหมิ่นพวกท่านว่าทํากันมานานแล้วแค่พระสกิทาคามีเท่านี้น่ะหรือที่เราจะทําไม่ได้การแนะนํากันก็ไม่ได้หวังว่าจะแนะนําเฉพาะบุคคลผู้ปฏิบัติในชุดนี้เท่านั้นหวังให้คําแนะนํานี้เป็นดําราย,ยาวนานไปกว่านี้หลายสิบปีถ้าเป็นร้อยปี ฉะนั้นก็ยังต้องขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่งมาตอนนี้เราก็ต้องเร่งรัดก,กันด้านสมาธิให้หนักระสักหน่อยเนื่องก็ตอนนี้แหละเป็นจุดที่มีความสำคัญเพราะว่าพระสกิทาคามีนี่มีการบรรเทาในราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นอันว่าอาการทั้งสามประการนี้ต้องมีกำลังน้อยสำหรับพระสกิทาคามีผลหากว่าจะพึงเข้าถึงโปรดเข้าใจไว้ด้วยว่าความรู้สึกในเพศรู้สึกว่ามันเกือบจะไม่มี <c oughs> เห็นคนสวยก็เห็นไมืก็เห็นซากาศพเห็นวัตถุที่สวยก็เหมืนเมืกับเห็นไม้ผุมันไม่มีความหมายการดิ้นรนในลาบเสกการะไม่มีในพระสีธาคามีเพราะกำลังหรือความโลภมันตกไปคลานต้มเตี่ยมต้มเตียมเหมือนกับกุ้งใกล้กจะตาย อำนาจความโกรธความหวั่นไหวในถ้อยคําที่บุคคลปราโมชาก็หายากความหลงในสรีระร่างกายทรัพย์สมบัติทันหลายมันก็เปลี่ยเต็มทีอาการอย่างนี้แปลการของพระสีทาคามีผลนี่ผมพูดทึงตอนจบถ้าเข้าสิทาคามีผลมันเป็นอย่างนี้ สำหรับความรักในระหว่างเพศมันเกือบจะหมดความรู้สึกถ้าส่วนใหญ่ขอ้อารมณ์แลาหมดความรู้สึกแต่บางครั้งนานๆมันก็โผล่หน้ามานิดหนึ่งฉะนั้นท่านที่เข้าถึงพระสิทธาคามีนี่บางทีเผลอคิดว่านี่เราเป็นพระอนาคามีเสียแล้วหรือ ตอนนี้คุยสู่กันฟังต่อไปก็จะขอ,อนาวิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติตอนนี้ต้องรักอารมณ์สมาธิให้มากแต่ก็จงอย่าให้มากเกินไปถึงจะเป็นโรคเส้นประสาทไปง่อยเปียดเสียขาอดอาหารการบริโภคเคร่งคัดเกินไปอย่างนี้ไม่มีผล แทนที่จะมีคนก็กลายเป็นของมีโทษวิธีปฏิบัติในตอนนี้ก็หมายความว่าเริ่มต้นเราอาจจะใช้อารมณ์พิจารณาอาสุะอสุภสัญญาเอาอาสุภะเสียก,ก่อนพิจารณาด้านอาสุภสัญญาก่อนก็ได้หรือว่าเราจะเริ่มต้น ในการจับอนาปานุสติกรมฐานจับลมหายใจเขาออกโดยเฉพาะหรือว่าจะควบคู่กับพุทธานุสติกรมฐานก็ได้พยายามทำสมาธิให้ลมใจมันสบายให้มีความเข้มแข็งในอารมณ์ความเข้มแข็งในอารมณ์นี้ไม่เหมือนอารมณ์กับคนโกรธ อารมณ์ของคนโกรธในเข้มแข็งในด้านของความชั่วความเข้มแข็งในด้านของการเกก้าวเข้าไปสู่พระสิกขาพร,พระสิกขาคามีเป็นความเข้มแข็งด้านดีด้อสรงานาปานุสติกับพุทธานุสติกรรมฐานให้จิตมีอารมณ์โปรง่งมีความสบายใจเย็น อย่ารีบอย่าร้อนรู้ว่าท่านจะพิจารณาในด้านอาสุปกรรมฐานไปเลยก็ได้ถ้ารมใจยังเป็นเช่นนั้นตอนนี้ไปผมก็จะขอพูดถึงวิธีที่ปฏิบัติในยามปกติเราพยายามลืมเสให้หมด ลืมว่าคนนั่นเขาว่าเราคนนี้เนาด่าเราคนนั้นเขาเกลียดเราคนนี้เขารักเราคนนั่นเขาสนเสริญเราอารมณ์คุณโมทั้งหลายที่ปรากฏอยู่ในโลกธรรมลืมมันเสียมันจะมีลาบหรือไม่มีลาบก็ช่างมันลาบมีแล้วมันจะหมดไปก็ช่างมัน ยศถาบรรดาสักเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ช่างมันลืมมันอารมณ์อย่างนี้ลืมมันเมื่อได้ยศมาแล้วเขาจะเลือกคืนไปก็ช่างมันหรือว่าการสรรเสริญนินทาจะมาจากทางไหนก็ช่างมันความสุขความทุกข์จะรางกายทางกายทางใจไม่มีความสำคัญสำหรับเรา เราลืมโลกกระทำแบประการเสียจงพยายามลืมฝึกลืมหย่าสนใจน่นก็ลืมคำปราโมททันไหลืมอารมณ์ของความชั่วที่คิดว่าผู้ใหญ่ไม่ดีลำเอียงคนนั้นรักคนนั้นมากรักคนนี้มากคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นพูดไม่ถูกใจเราคนนี้เอาใจเราลืมมันเสีย เพราะว่านั่นเป็นอารมณ์แห่งความเลวเนอารมณ์ของนิวรห้าตอนนี้นิวรห้ายังกวนใจอยู่การมฉันทะรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศความโกรธความเพียมบัดอารมณ์ฟุ้งซ่านอยากจะได้อย่างนั้นอยากจะวิเศษอย่างนี้คนนั้นดีคนนี้ชั่วลืมเสียห,หมด ถ้ารมเรายังมีอย่างนี้เรามันก็เลวเราถ้าเรายังรู้สึกว่าคนอื่นเขาชั่วก็แสแดงว่าเราชั่วมากเพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราดีแล้วไม่มีใครชั่วเพราะว่าเรายอมรับนับถือกฎของกรรมอะไรจะมีชั่ว เรายัางนินทาว่าร้ายบุคคนอื่นนั่นเรายัางชั่วยอยู่อาการอย่างนี้จนลืมเส้ห,หมดต่อไปเราก็เกาะติดอารมณ์ความจริงปฏิบัานี้เป็นปฏิบัาของฝ่ายที่เขากำลังลุกรานประเทศเขาใช้ถ้าเขาใช้ในการรบตอนนี้เราก็รบเหมือนกัน ล้วรบกับกีเลสเราก็เป็นทหารเหมือนกันทหารเขารบเราก็เป็นทหารเป็นทหารในกองทัพธรรมซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ,จ้าเป็นจอมทัพนี่เมื่อในเมื่อเราลืมจุดนั้นลืมจุดเสียแล้วก็เกาะติดเกาะติดจุดดีเราก็มานั่งพิจรารณากายของเรา ว่าโอนหนอากายของเหล่านี้มันจะทรงยึดได้สักกี่วัน <c oughs> วันคืนล่วงไปล่วงไปชีวิตของเราก็ล่วงไปตามกายความหมายในชีวิตไม่มีสำหรับเราเพราะชีวิตนี้มีสภาพเหมือนกับผีหลอกร่างกายของคนร่างกายของสัตว์ วัตถุธาตุทั้งหมดมันมีสภาพมันเพีหลอกหลอกตรงไหนเกิดมาเป็นเด็กโตขึ้นมาเทีนย,ยน้อยดาน้อยมันก็หลอกเรา <c oughs> หลอกให้เราเห็นว่าโตขึ้นมาโตขึ้นมาเพราะร่างกายสมบูรณ์นึงถึงความเป็นหนุ่มสาวมีความเป,ปล่งปลั่งตอนนี้มีความปรารถนากันมาก มื่อรักกูกูรักมึงอยากจะเข้าเคลียอยู่เป็นคู่สามีพัญญาซึ่งกันอะไรกันตอนนี้อารมณ์เราก็หลอกอีกหลอกอยังไงหลอกเห็นว่าเขาสวยหลอกเห็นว่าเขาดีหลอกเห็นว่าเขาน่ารักก็มีร่างกายสะอาดสดใสนั่นหลอกร่างกายของใครมันดี ร่างกายของใครสวยร่างกายของใครสะอาดมันมีที่ไหนคนทุกคนมีไหมที่ใครไม่มีอุจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสเลดน้ำลายที่มีอยู่ภายในร่างกายบอกบันทีด้วยว่าร่างกายของใครเขามีอยู่บ้างร่างกายเรามีไหม ร่างกายเขามีไหมถ้ามันมีเหมือนกันร่างกายมันก็สกปรกเหมือนกันแล้วทำไมเราจะไปหลงรักกับสิ่งที่มีสภาพสปกปรกมันเลวแสนเลว็วนี่อารมณ์นี่เราต้องเกาะติดเกาะติดอารมณ์ให้ทรงตัวว่าร่างกายนี่มันเต็มไปด้วยความสปกปรก และวมันก็หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้มีความเสื่อมมีความสุดมีความโทมไปทุกวันทุกวันไม่ช้ามันก็จะมีสภาพพลันตายเราตายเขาตายอาการตายนี่ความจริงจิตไม่ได้ตายแต่กายมันตายก็ช่างเถอะชาวบ้านเขาถือเราถือเขา เราก็คิดว่าเอเราก็ตายเขาก็ตายเออเราก็สกปรกเขาก็สกปรกมองดูร่างกายนี้มันมีอะไรเป็นเครื่องนิมิตเครื่องหมายที่จะทรงไว้สิ่งความดีหาไม่ได้ไม่มีไม่มีสภาพใดปรากฏทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเขาว่า ธาตุสี่ที่มันคุมเข้ามาเป็นร่างกายแบ่งเป็อาการสามสิบสองมันเคลื่อนไปหาความพังเป็นปกติสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แล้วมันมีอะไรไหมที่เราควรจะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราต่อไปที่เรามีความหมายมั่นปั่นมือว่าร่างกายนี้จะทรงตลอดการตลอดสมัย คนที่เรารักวัตถุที่เรารักที่เราปรารถนาคิดว่าเขาผู้นั้นจะอยู่กับเราตลอดการตลอดสมัยเวลาที่เรารักเลือกคนสวยที่เราพอใจแล้วก็ไปดูหรือเปล่าว่าคนที่เขาเคยสวยมาแล้วแล้วก็หมดสวยมันมีบ้างหรือเปล่าคนที่มีวัยเลยไปแล้วเนี่ยเขาสวยไหม ถ้าเรารักลูกสาวเขารักลูกชายเขาแล้วก็ดูพ่อดูแม่ดูปู่ย่าตายายของเขาว่าถ้าหากว่าสภาวะของเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาหาเรื่องแต่งงานไม่ได้เพราะแก่โครกแก่ครากแบบนั้นไม่มีใครเขาแต่งงานด้วย สิ่งนี้เขาจะแต่งงานด้วยก็ต้องเป็นคนสวยคนดีมีร่างกายแข็งแรงพอมีความเอิบอิ่มของขันห้าแต่เวลานี้เรากำลังรักทุกหญิงทุกชายของเขาอยากจะได้มีคู่ครองมว่าร่างกายของเขาสงา่าผ่าเผยมีความสวยสดงดงามเฉพาะสตรีมีความอ่อนช้อยหน้าหวานพูดดีพูดไพเราะ เสร้ภาพอย่างนี้ที่เรามองเห็นมันหลอกหลอนเราเองใครหลอกเราหลอกไม่ใช่ใชาวบ้าน,นเ,าเ,ขาเขาหลอกเราหลอกเขาเขาหลอกเราต่างคนต่างหลอกกันร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกปรกข้างในไม่ต่างกับส้วมเคลื่อนที่ ร่างกายสุภาพบรุระหลุตสตรีที่เรารักก็มีสภาพเหมือนกันแต่เราก็ตั้งหน้าตั้งตาหลอกคนอื่นเอาผ้าผ่อนทอนสบายเครื่องแพรพันธันหลายมาห่มกายให้มันเก๋แต่งหน้าแต่งผมแต่งเนื้อแต่งผิวแต่งพันแต่งไปหาความทุกข์ไม่ใช่แต่งไปหาความสุข เป็นอันว่าเราจะทํำยังไงก็ตามเขาจะทํำยังไงก็ตามร่างกายมันก็รวงเขาไปหาคนที่แกกว่าเราอยู่เสมอในเมื่อร่างกายมีสภาพอย่างนี้ในที่สุดไปถามมนุษย์ตนใดที่ว่ามีอายุมาถึงโกดปีล้านปีมีไหมมันก็ไม่มี ไปถามคนทุกคนที่ว่าปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปถึงโทษเถอดจะมีไหมเขาจะบอกว่าญาติของเขามีแล้วก็ไปถามตัวเขาอีกทีว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านมีเวลานี้ท่านมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าตายไปหมดแล้วนี่เป็นกฎของความจริง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพิสุสมณีนนจะต้องคิดถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีวัตถุธาตุทั้งหมดคนดีไม่มีอะไรจีรังย่างยืนมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในทรากลาง มีการสลายตัวไปในที่สุดแ,และร่างกายของแต่ละร่างกายก็เต็มไปด้วยความสุขปรกสโสโครคมันไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเสียจริงๆยังขอบรรได้แต่พุทธบริษัทชายหญิงวันนี้ว่ากันแค่อสุภกรรมฐานอย่างเดียวพอพิจารณาอสุภกรรมฐานกับกายคจา,า,านุสติ มิจิรณาให้เห็นตรงให้เห็นเกาะติดมันจริงๆเกาะติดมันจริงๆเกาะติดตามสภาพความจริงของมันลืมอารมณ์หลังที่เรามีความหลงเห็นคนสวยพยายามไปดูทั้งบ้านในเวลาที่เขาไม่แต่งตัว มันดูคือเวลาที่ก็ถ่ายอุจาระปัสสาวะมันน่ากินน่าดื่มไหมนั่นแหคนสวยที่เราคิดว่าสวยก็คือคนสวยมันอยสวยตรงไหนแต่ไม่ได้ความสกปกระกจะเอาคำว่าสวยมาจากไหนถ้าอยาถามว่าคนสวยคือใครก็คือเรา เรามันสวยเพราะว่าเห็นคนที่สุขปรลกหาว่าเป็นคนสวยเห็นคนที่มีสภาวะร่างกายไม่สรง่ว้ถึงความจรังย่างยืนหาว่าย่างยืนเขาเป็นเช่นใดเราก็เป็นเช่นนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเรายังจะโง่เข้าไปรักร่างกายที่มีความสวยสดงดงามตามที่เราคิดด้วยความโง่หรือ เราจะหลงในวัตถุที่เขาแต่งในสีสันวันนะเห็นว่าสวยสดกดงามแต่เนื้อแท้จริงๆมันเต็มไปด้วยความผุพังเก่าค้ำคร่าภายในมันเดินทางเข้าไปหาความสันหลายตัวของมันเรายังพอใจหรอเยี่ยงไงเป็นอันว่า รงอารมณ์ใจคิดไว้อย่างนี้ว่าร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดีมันเต็มไปด้วยความสุขสกบและก็ยังไม่มีการจีรังย่างยืนมันสุดมันโสมมันจะสลายตัวไปทุกวันในที่สุดเราก็กลายเป็นผีที่ไม่มีใครปรารถนาเมื่อนาปานุสติกมาถานคือลมปราณสิ้นไปใครเราเขาจะต้องการ ดูตัวอย่างนางสิฎิมาสวยแสนสวยแต่ได้ว,ว่าพอตายแล้วสามวันองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาทรงนำพระไปะเยี่ยมไปเยี่ยมศพคำว่าการเยี่ยมศพของพระพุทธเจ้ามีความหมายที่ให้บรรดาพ,พระท่านหลายมีความเข้าใจในขันห้าว่ามันสุขปก ในที่สุดแปลกายขายนาสิริมาพันบาทพันกหาบณะนะไม่มีใครซื้อให้ย,ยกให้ปเปล่าๆนางเน่าแล้วไม่มีใครซื้อยกให้และแถมเงินให้หนักอีกก็ไม่มีใครซื้อนั่นเพราะอะไรตอนที่นาสิริมามีลมปรานเธอเป็นหญิงที่มีความสวยงามมากเป็นที่ต้องตาต้องใจขมันดาแขกเมืองทันไหล แต่ว่าตายไปแล้วสามวันมีสภาพอย่างนั้นสำหรับการพิจารณาแบบนี้ขอท่านทั้งหลายทำใจสลับกันระหว่างสมาธิกับการพิจารณาถ้าพิจารณาไปรอารมณ์สั้นเราก็ถอยหลังเข้ามาจับอารมณ์ให้ทรงตัวคือทิ้งการพิจารณาเสียมาจับอนาปานุสติกับผู้ทานนุสติควบกัน สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ในที่สุดจิตใจของพวกท่านก็จะเกาะติดโยนในอารมณ์ค้าสุภกรรมกรรมฐานกับกายคตานุสติและสกายติติเป็นตัวตะกินเลลในเ้็นได้องราคะจริตคือการมาราคะจะค่อยๆสลายตัวไป และขอยท่านหลายจนลืมความหลังที่เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมีความจีรังย่างยืนมีความสวยสดงดงามที่เราน่ารักน่าปรรถนาหน้าใครน่าพอใจจงทำกำลังใจท่านยอมรับนับเีกฎของความเป็นจริงตามที่กล่าวมามองดูเวลาก็หมดเส้นแล้วสำหรับวันนี้สำหรับอสุภสัญญากัาบกายกตานุสติ กับสก,กายตาิตีิวันนี้ก็ขอ,อยุติว่าแต่เพียงเท่านี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัติยาใซจงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นภาวะอสมควรสำหรับท่านสวัสดี